โอเคครับผม สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมในช่อง Crazy นะฮะ หลังหายไปประมาณสองอาทิตย์ผมก็มีอะไรต้องทำนิดหน่อยนะฮะ สั่งพัสดุมานะครับ ประมาณนี้นะฮะ เป็นพัสดุเบาๆว่าไม่มีอะไร ผมจะแกะให้ดูแล้วกัน กล่องมันใหญ่มากนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้ไม่รู้หรอก มาเดี๋ยว โอเค ผมจะแกะให้ดูว่ามันคืออะไร อันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะทุกคน ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์นิดนึง แต่ผมว่า เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ผมเคยรู้ชื่อมันอยู่ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ ขออภัยด้วย สั่งมาไม่รู้ชื่อเลยนะฮะ พอประมูลมา เห็นมันสวยดีก็เลยประมูลมาไม่ได้คิดอะไรเลย จริง แล้วมันแบบประมูลได้ในราคาถูก ตอนแรกแบบว่า ประมูลแล้วแบบไม่คิดว่าจะได้หรอก เพราะว่าไม่คิดว่าจะมี คนไม่เอา เพราะตอนนั้นผมประมูลตอนช่วง ช่วงที่เขากำลังจะปิดประมูลพอดี แล้วมันไม่มีใครเอา ผมก็เลยเอานะฮะ ก็ประมาณร้อยบาทนะครับ ผมประมูลไป ไม่บอกแล้วกันนะ ไปหากลุ่มประมูล ถ้าใครอยากรู้กลุ่มก็เดี๋ยวจะทิ้งกลุ่มไว้นะฮะ คอมเมนต์แล้วกัน โอเคนะครับ นี่ก็เป็นร้านเดียวกับที่ผม สั่งเออไอตัว ผ้าแขวนของเออ อะไรวะ ลืมชื่อ ชื่ออะไรนะ ชาวเออใน ไอ เอส อ่ะเออร้านเดียวกันนะ ก็ไปเดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันครับ ผมขอแกะให้ดูก่อนแล้วกัน ข้างในคืออะไรนะฮะ นะฮะ เขาก็ห่อบับเบิ้ลมา เปิดไง นี่ครับ มันก็คือเรื่อง มันก็คือเหมือนจะเป็นกระดาษ แข็งนะฮะ แล้วก็เขียนลายเซ็น นัก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลายเซ็นของนักพากย์หรือผู้เขียนนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ไม่ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นการ์ตูนที่ถามว่านานไหมก็นานนะ สมัยผมดูแบบแก๊งแก๊งการ์ตูนอะไรเงี้ย ผมก็มีโมเดลมันตัวหนึ่งนะครับ เป็นโมเดลนางเอกเนี่ยแหละ นะฮะ โมเดลนางเอก ฝุ่นเยอะเลย ไม่ได้ดูแลเลยจริงๆ เนี่ยโมเดลนางเอกนะครับ ก็คือเรื่องมันก็ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันทำลายเดียวกับ เอส เอ โอ ไหม แต่ในเรื่องมันมีการกล่าวถึง ไอ้ไอ้ที่คิริโตะใส่อ่ะ เออเขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะ มันมีการกล่าวถึงมันเหมือนมันมันเป็นโลกเกมออนไลน์เหมือนกันด้วย แต่อันนี้จะแบบล้ำหน้ากว่าเยอะเลยนะฮะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ นี่ครับ สวยงามนะฮะ ข้างหลัง ก็จะไม่แกะละกันนะครับ ไว้ในห่อนี่แหละ ก็สวยงามดีนะครับ ก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนอีกแหละ โอเค ไว้คู่กับไอตัวโมเดลแล้วกันนะฮะ ก็ในนี้ก็มีพวก bubble เยอะมาก ผมมีเยอะมากนะตอนนี้ bubble นะครับ โอเค เออ แล้วไหนๆก็เปิดคลิปละนะฮะ ผมก็มีพวกหนังสือที่ผมจะมารีวิวนะ ก็คือเป็นหนังสือที่ผมได้มาได้สักพักแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องนี้นะฮะ เอ่อ หน่วยกล้าท้าไฟนะครับ เอ่อ Fire Rabbit นะฮะ ก็มีออกมาสองเล่มแล้วนะครับ ซื้อมาในราคามีสองราคา เจ็ดสิบห้า บาทกับ เก้าสิบ ก็คือราคามันโดดมากทุกคน <laughs> มันโดดไป สิบ สิบห้า บาทนะฮะ มันโดดมากฮะสำหรับวิบูลย์กิจนะครับ คือระยะเวลาในการออกมันเดือนสองเดือนมั้งผมผมจำไม่ได้ เห็นมันออกผมก็ไปซื้อมาเลยนะฮะ ก็ลองดูติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็กล่าวเกี่ยวกับนักผจญเพลิงนะ แต่จะไม่โอเวอร์เหมือนกับไอ้เรื่องอะไรนะ ไอ้เรื่องผมลืมชื่อว่ะเรื่องนั้นผม Fire Force หรือเปล่านะเออประมาณนั้น ก็เรื่องนี้จะออกแนวแบบว่าเรียวนิดนึงก็คือไม่มีปีศาจนะ แต่จะเน้นเป็น เป็นแบบว่าผจญเพลิงของจริงอะฮะทุกคนเคประมาณนี้ นี่คือสองเรื่องที่ผมได้มา แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปก็มีเรื่อง เออนี่โอเคอันนี้ก็เหมือนคลิปแบบให้ดูของที่ได้มานะฮะ แต่อันนี้มันในระยะเวลาหลายเดือน <laughs> นี่ก็เป็นเอ่อ The Seven Story นะครับ เป็นเจ็ดสั้นคัดสรรนะครับผมเป็นจะพูดว่า spin-off ไม่ได้มันเหมือนเป็นภาคเสริมของมันเหมือนจะพูดว่าภาคเสริมไม่ได้ว่ะทุกคนผมเรียกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนมันเหมือนคนละเนื้อเรื่องกันเลย แต่เป็นผู้วาดเดียวกันนะครับผมก็อาจารย์ที่วาดก็คือนาคาบะนะฮะซูซูกินะครับผมก็เป็นทุกตัวละครนะครับลายเส้นเดียวกับเจ็ดบาปเลยนะฮะก็สองตัวนี้ก็เหมือนเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนพระเอกกับนางเอกเลยฮะทุกคนผมซื้อมาด้วยแบบว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมติดนะฮะติดเรื่องนี้ในช่วงแรกๆแต่ตามมังงะไม่ไหวนะมันแบบเดี๋ยวรอเก็บทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้มังงะมันยังไม่จบก็เลยยังไม่อ่านนะครับผมรอภาคภาคสี่หรือเปล่าเออแต่ภาคสามมันก็เผามากๆเลยทุกคนขอโฟกัสนิดนึงนะฮะโอเคประมาณนี้ก็ราคาร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอเคต่อไปต่อไปในระยะเวลาช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดจะซื้อแล้วก็ลองซื้อมาอ่านดู Black Clover Gaiden นะครับถามว่าผมสนุกไหมสนุกนะทุกคนแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันออก ไม่ใช่เขาไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่นะมัน มันก็เหมือนกับนารูโตะพวกอะไรเงี้ยนะจะพูดว่าผมไม่ชอบแนวแบบเวทมนต์ก็ไม่ได้เพราะแบบหลายๆเรื่องที่ผมตามก็ออกแนวเวทมนต์ นะครับผมแต่เรื่องนี้ก็สนุกนะทุกคนแต่ ไม่รู้สิผมขอผ่านแล้วกันผมดูไม่เองเดียวนะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้แนะนำนะครับ คนบางคนอาจจะไม่ชอบนะฮะความรักคุณเอ่อวิชาความรักคุณครูไม่อยากสอนนะครับผมตอนนี้เล่มสองออกมาแล้วผมว่าจะไปซื้อในวันเสาร์นี้ เพราะผมจะต้องขับรถข้ามจังหวัดไม่ใช่ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ ข้ามอำเภอไปซื้อนะเพราะในอำเภอที่ผมอยู่ตอนนี้มันไม่มีร้านหนังสือเลยทุกคน โอเคผมก็ต้องวันเสาร์นี้ผมไปซื้อเล่มสองนะฮะดูเล่มหนึ่งผมอ่านจบไปประมาณช่วงปิดเทอมช่วงโควิดอะทุกคน เนี่ยแล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็หายไปนะทุกคนโอเค คือแบบผมซื้อตุนไว้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกนะ เออมีเรื่องอะไรอีกเออพูดถึง สาวแก้วนะครับสำหรับ คลิปที่แล้วที่บอกว่า เออสยามอินเตอร์เขาจะปล่อยลอยแพหรือเปล่าไม่นะครับตอนนี้ออกเล่มเก้ามาแล้วก็ยังไม่ได้ไปตามเดี๋ยวจะไปซื้อเสาร์นี้เดี๋ยวก็อาจถ้า เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอาจจะถ่ายคลิปตอนไปซื้อให้ด้วยนะฮะโอเค แล้วก็อืมผมมีตอนนี้ก็มีมีแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็มหาเวทผนึกมารตอนนี้เล่มผมซื้อเล่มสองมาอ่าน ตอนนี้อนิเมะผมติดอนิเมะจนหนับเลย นะครับผมผมติดอนิเมะมันมากนะฮะโอเคชอบ สนุกดีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็นี่อันนี้เป็นมุมใหม่นะจัดใหม่อ๋อ โอเคมันก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ประมาณนี้ไม่อยากให้ดูรอบข้างเท่าไหร่เพราะห้องมันรก นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Crazy ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ อาจอาจจะได้เป็นคลิปที่ไปซื้อมังงะนั่นแหละนะฮะโอเค ก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า See you again next time นะฮะ บายครับผม